ทุกคนเดียอยากจะบอกนะคะว่าเดียต้องไปซื้อคอนซีลเลอร์มาใหม่นะ คือช่วงนี้เดียรู้สึกว่าใต้ตาเดียขาวขึ้นหรือยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าเดียปกติจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ขาวกว่าตัวเองหนึ่งเบอร์ใช่ไหมคะ ทีนี้แต่งหน้าแล้วพอลงคอนซีลเลอร์ใช่ไหมคะ มันรู้สึกกลืนไปกับผิวเกินไปอะลองดูสิ ทุกคนว่าใต้ตาเดียขาวขึ้นไหม ปกติอะตาดำมากเลยนะ เดียแค่ใช้ Eye Elixir ตัวนี้นะคะ ทาบริเวณรอบใต้ดวงตานะคะ จุดห้าจุดเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็คึงๆ นวดคึงๆนะคะ เช้าเย็นนะ ไม่คิดว่าจะได้ผลขนาดนี้นะ จากหมีแพนด้าอะทุกคนก็เห็นตาเดียอยู่นะคะ ว่าเป็นหมีแพนด้าขนาดไหนนะคะ นวดนวดคึงๆเข้าไปนะคะ เขานะจะช่วยให้เรากระจ่างใสขึ้นนะคะไม่คิดเลยนะ ว่าจะต้องซื้อคอนซีลเลอร์ใหม่ขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขามาจากยุโรปแต่ราคาน่ารักมาก ใต้ตาดำหายเกลี้ยงไปเลยนะคะ ใครเป็นหมีแพนด้าต้องไปหาซื้อนะคะทุกคน เดี๋ยว สิบเอ็ด เขามีโปรลดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ ไปหาซื้อกันนะทุกคน Eye Elixir ค่ะ